สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ เราระลึกถึงนักบุญฟรังซิส เดอซาน พระสังฆราชและนักปราชญ์นะครับ สำหรับพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้จากจดหมายที่นักบุญเปาโลเขียนถึงชาวฮีบรูนะครับ ในบทที่ แปด ข้อ หก ถึงข้อ สิบสาม และพระวสารของนักบุญมาระโกในบทที่ สาม ข้อ สิบสาม ถึงข้อ สิบเก้า นะครับ วันนี้นักบุญเปาโลต้องการ ตอกย้ำให้กับชาวฮีบรูได้เรียนรู้ถึงความรักและพระเมตตากรุณาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่นำเขา ออกจากแผ่นดินอียิปต์ ออกจากการเป็นทาส พระองค์ทรงจูงมือเขาเหล่านั้นออกจากอียิปต์ พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้ เขาเหล่านั้นได้เป็นประชากรที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ได้รับพันธสัญญา อันสมบูรณ์แบบ นี่คือเหตุการณ์ที่นักบุญเปาโลได้ตอกย้ำให้เห็นถึงบรรพบุรุษของชาวฮีบรู มาในวันนี้ที่นักบุญเปาโลได้เขียนถึงชาวฮีบรู นักบุญเปาโลบอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ได้ทรงใส่บทบัญญัติ ของพระองค์ ในจิตใจของชาวฮีบรูทุกคน นะครับ จากพันธสัญญาเดิม ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตรัสผ่านบรรดาประกาศก วันนี้พระองค์ใส่จิตวิญญาณของพระองค์ใส่บทบัญญัติของพระองค์ และวันนี้พระองค์ทรง ตรัสกับชาวฮีบรูว่า วันนี้ชาวฮีบรู รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว นะครับ เราเองคริสตชนเมื่อได้รับศีลล้างบาปมาเป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้เราก็รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ถ้ามีคำถามถามทุกๆท่านว่า ถามตัวผมว่า เรารู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างไร แต่ละท่านก็คงมีคำตอบ อาจจะเหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างไม่มีคำตอบที่ถูกหรือที่ผิดแต่ขึ้นอยู่กับ ความเชื่อของเราที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าขึ้นอยู่กับความกตัญญูรู้คุณ ของเราเองของบุคคลเองที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนกับที่วันนี้นักบุญเปาโลได้สอบถามชาวฮีบรู ใน ความรู้จักของ องค์พระผู้เป็นเจ้าของแต่ละบุคคลว่าเขาเหล่านั้นรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไร เขารู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วรู้ว่าบรรพบุรุษของเขาเหล่านั้น ได้รับพระเมตตาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไร มาถึงเราทุกวันด้วย อีกคำถามหนึ่งนะครับที่เราก็สามารถ ตอบองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ ตอบตนเองได้แตกต่างกัน ว่าเราสนิทสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ไม่สามารถมีใครที่จะล่วงรู้ชีวิตฝ่ายจิตของเราได้มีแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่ล่วงรู้ว่าเราจะตอบพระองค์ว่าอย่างไร ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตรัส พระประสงค์ของพระองค์ผ่านทางประกาศก ส่วนในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ พระองค์ทรงลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เป็นพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้เป็นพันธสัญญาใหม่สำเร็จบริบูรณ์ โดยทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรสุดที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นหมายถึงความเป็นพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นพันธสัญญาแห่งความรักแท้ ที่ทรงรักและให้อภัยทุกคนนะครับ คุณเปาโลเขียนถึงชาวฮีบรู ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเราจะกรุณาต่อความอาธรรมของเขา และ จะจด จะไม่จดจำบาปของเขาอีกต่อไป เพราะเราจะกรุณาต่อความอาธรรมของเขาและจะไม่จดจำบาปของเขาอีกต่อไป นี่คือพันธสัญญาใหม่ สำเร็จบริบูรณ์แล้วโดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ได้ทรงมาลบล้างบาปของโลก มาชุบชูชีวิต บุคคลให้ เปลี่ยนชีวิตใหม่เป็นคนใหม่ สำเร็จบริบูรณ์แล้วขึ้นอยู่กับตัวเราแต่ละคนแล้วว่าเราจะรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้ามากน้อยเพียงใดเราสนิทสัมพันธ์กับองค์มากพระองค์มากน้อยเพียงใด เรา มีความกตัญญูรู้คุณต่อพระองค์ มากน้อยเพียงใดเรายินดีเป็นผู้ร่วมงานกับพระองค์มากน้อยเพียงใด รักและเสียสละตนเองเพื่อพระองค์มากน้อยเพียงใดก็เป็นคำพูดของ เราที่จะ สามารถที่จะตอบองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ เป็นคำพูดเป็นคำถามเชิญชวนเราทุกคนในวันนี้ เพราะว่าวันนี้นะครับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มิได้ทรง ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์และกระทำภารกิจของพระองค์เพียงพระองค์เดียว แต่พระองค์ทรง หาผู้ร่วมงานมาทำงานเพื่อที่จะประกาศความรัก และการให้อภัยที่พระองค์ทรงมี องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีต่อมนุษย์ทุกคน เพื่อจะได้ออกไป ร่วมงานกับพระองค์ ประกาศความรักและการให้อภัย ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักและให้อภัยมนุษยชาติเสมอ เป็นต้นในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นปีแห่งการให้อภัย ปีแห่งการจาริกแสวงบุญด้วยความหวัง ปีแห่งการโปรดปรานที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยินดีมอบให้กับมนุษย์เป็นพิเศษ นะครับ นี่คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่องค์พระเยซูเจ้าทรงเชิญชวนบรรดา ชายหนุ่ม แล้วก็เลือกมาได้ สิบสอง คนด้วยกันนะครับ ในการเลือกนี้พระองค์มิได้ทรงเลือกตามอำเภอใจของพระองค์ แต่พระองค์ทรงเรียก เรียกเขาเหล่านั้น ใครไม่ได้บังคับ พระองค์ไม่ได้บังคับใครเลย ว่าจะต้องตามพระองค์มา ใครมีน้ำใจอิสระอยากจะตามพระองค์ก็ตามพระองค์ แล้วก็ยอมเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อพระองค์ ทำงานด้วยความตั้งใจ ด้วยความกระตือรือร้น ด้วยความอดทน ด้วยความกล้าหาญ ด้วยความเสียสละ เมื่อเรียกแล้วก็ยินดีร่วมงานกับองค์พระเยซูเจ้า ด้วยความเต็มใจ ด้วยความตั้งใจ ไม่หันกลับไปข้างหลังแล้ว ไม่ ไม่จับคันไถแล้ว ไม่เหลียวหลังแล้ว เดินหน้าต่อไป ยอมตายได้ เพื่อพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูเจ้า เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน พระผู้ทรงมีพลานุภาพ สามารถก่อให้เกิดทุกสรรพสิ่งได้ ที่พระองค์ทรงมีพระพระประสงค์นะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศิษย์ทั้งสิบสองคนขององค์พระเยซูเจ้าได้เรียนรู้และตามองค์พระเยซูเจ้าไปนะครับ ยกเว้นยูดาสอิคาริโอตนะครับ ที่ เห็นแก่เงินเพียงสามสิบเหรียญ แล้วก็ขายองค์พระเยซูเจ้า ขายพระอาจารย์เจ้าไปให้กับ บุคคลที่ต้องการจะกษัตริย์เฮโรดในสมัยนั้นนะครับ จับผิด และก็ต้องการที่จะ สงวนไว้ซึ่งอำนาจกลัวว่าองค์พระเยซูเจ้าจะมีอำนาจเหนือกว่าเขาจึงหาหนทางจับไม่รู้จักองค์พระเยซูเจ้าก็โดยอาศัย อัครสาวกคนที่สิบสองคือยูดาสอิคาริโอที่รู้จักองค์พระเยซูเจ้าเป็นอย่างดี ชี้นำให้ทหารจับกุมองค์พระเยซูเจ้าด้วยเงินเพียงสามสิบเหรียญ นะครับชีวิตแท้ของเราแต่ละบุคคลนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ชีวิตของเราจะฝักใฝ่อยู่กับฝ่ายใด จิตวิญญาณของเราก็จะฝักใฝ่อยู่กับฝ่ายนั้น ยูดาสอิคาริโอ ฝักใฝ่อยู่กับทรัพย์สินเงินทองเพราะได้ถือถุงเงินด้วยจึง เรียนรู้ถึงว่าเงินสามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้ ในโลกนี้แต่เขาไม่รู้ว่า แต่แท้ที่จริงแล้วเขาไม่รู้ว่า เงินไม่สามารถซื้อสวรรค์ได้สวรรค์คือความดีที่บุคคลจะต้องเลือกกระทำเองด้วยความพยายามและด้วยความอดทนเพื่อจะไปให้ถึง นะครับยูดาสก็น่าเสียดายทั้งๆ ทที่ตนเองก็ได้ตามองค์พระเยซูเจ้าแล้วได้เป็นหนึ่งในอัครสาวกแล้ว จับคันไถแล้วเขาไม่เดินหน้าเขาหันหลังกลับไปหาทรัพย์สินเงินทอง สำหรับนักบุญฟรังซิสเดอซาน พระสังฆราชและนักปราชญ์ในวันนี้ชีวิตท่านฝักใฝ่อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ฝักใฝ่อยู่กับพระแม่มารีฝักใฝ่อยู่กับองค์พระเยซูเจ้า ไม่ได้ฝักใฝ่อยู่กับเงินทองทั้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 งที่ท่านเป็นผู้ที่มี ความคิดดีมีมันสมองดีการศึกษาดีเกิดในตระกูลสูง อายุยี่สิบห้า ได้รับปริญญาเอกแล้วแต่ท่านก็ละทิ้งทุกสิ่ง เพราะท่านต้องการ เป็นพระสงฆ์เพื่อทำงานรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อนำพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าออกไปเทศสอนเพื่อแบบฉบับของพระแม่มารีจะได้ติดตัวอยู่กับท่านและแบบฉบับนี้เมื่อท่านได้ไปในทุกที่ทุกทางคนจะได้เห็นแบบฉบับของพระแม่มารีในตัวท่านและจะได้ เรียนแบบฉบับพระแม่มารีซึ่งอยู่ในตัวท่านด้วยนั่นก็คือความสุภาพถ่อมตนเห็นอกเห็นใจคนอื่นมีความอดทน ปรารถนาอย่างเดียวคือต้องการจะอยู่คนยากจน และคำสอนของท่านเองนะครับเป็นคำสอนที่ชัดเจน เป็นคำสอนที่ ทำให้ผู้ที่ ไปนับถือลัทธิ อื่นๆ กลับมาเป็นคริสตชนคาทอลิก นะครับในห้วงเวลาที่ท่าน ออกไปเพื่อที่จะช่วยเหลือแบ่งปัน ให้คำสอนให้ความรู้ให้ความรักเกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าไปเทศสอน บุคคลกลับใจถึงประมาณ เจ็ดหมื่น คนนะครับชีวิตเราก็เป็นเช่นนี้เราฝักใฝ่อยู่กับสิ่งใดเราใจเราก็จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นนะครับเรารู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ถ้ามีคำถามเหมือนที่ผมได้เชิญชวนถามทุกๆท่านนะครับ ทุกๆท่านจะตอบว่าอย่างไรผมเองก็มีคำตอบในใจของผมแต่เป็นคำตอบของทุกๆคำตอบไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับขึ้นอยู่กับว่า ตนเองสนิทสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไรขึ้นอยู่กับว่าตนเอง ฝักใฝ่อยู่กับฝ่ายใดจิตวิญญาณของตนอยู่กับใครเท่านั้นเองนะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ